วันนี้เราอยู่กับนาฬิกาอัจฉริยะ Mibro Watch A1 ครับ เป็นนาฬิกาข้อมือที่มีฟังก์ชันให้เยอะแยะมากมาย ราคาก็เพียงแค่พันต้นๆบาทเท่านั้น เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันครับว่าทำอะไรได้บ้าง นี่คือแท่นชาร์จแม่เหล็กของเขานะครับที่มีความยาวสาย ผมนับได้ว่าเยอะมากกว่าแบรนด์อื่นๆครับ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากครับ เพราะว่าเป็นลักษณะการแตะสัมผัสไปที่ด้านหลังของตัวนาฬิกานะครับ เป็นรูปแบบแม่เหล็กแบบที่เราคุ้นตากันเนี่ยแหละ ซึ่งเวลาที่เราจะชาร์จเนี่ยเราก็จะต้องหมุนให้มันถูกข้างด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกข้างมันจะดันออกแบบนี้เห็นไหมนี่มันเด้งออกเลยนะครับ เพราะว่ามันผิดขั้วนั่นเองนี่เลย มาดูในเรื่องของพระเอกที่เราได้รับกันบ้างดีกว่า อันนี้คือหน้าปัดที่ผมเปลี่ยนเพื่อให้มันดูเท่มากขึ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ custom ได้เดี๋ยวไปว่าเรื่องตรงนั้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาพูดถึงเรื่องวัสดุการผลิตกันบ้างดีกว่า เริ่มจากนี่เลยครับ สายรัดข้อมือมีโลโก้ Mibro อยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งสายรัดของเขาเนี่ยจะใช้เป็นซิลิโคนนะครับ ซึ่งเปิดกล่องมาใหม่ๆเนี่ย มันจะมีกลิ่นยางแรงนิดนึง โห ผมนับได้ว่าแรงจนบางทีรู้สึกแสบจมูกเลยนะครับ อันนี้วิธีแก้ไม่ยากครับ เราเอานาฬิกาเนี่ยไปล้างน้ำเปล่าไปเลย เพราะว่ามันกันน้ำอยู่แล้ว ฟอกสบู่ไปเลยก็ได้ครับ วันต่อมาโอ้โห ยังได้กลิ่นสบู่ ยังได้กลิ่นไอตัวเจลอาบน้ำอยู่เลยนะเนี่ย มันมีการสะท้อนแสงเงาแบบนี้ โอ้โห วิบวับวิบวับประมาณนึงเลยนะครับ ซึ่งเขาเลือกใช้ตัวเรือนทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปแบบโลหะนะครับ แน่นอนว่าความคงทนเนี่ยมีให้แน่ๆ ผมเองเป็นคนข้อมือใหญ่อยู่แล้ว สามารถใช้งานได้นะครับ เวลาเราใส่ไปก็รู้สึกว่าไม่แน่นจนเกินไป แล้วก็ยังมีสายเหลืออยู่ด้วยนะครับทำให้เราสามารถจะยึดจับกับไอตัวล็อกสายแบบนี้ได้ด้วย ตัวเรือนนั้นมีหน้าจอที่ใหญ่ แต่ความบางนั้นบางกว่ารุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นๆที่ทำผลิตออกมาในราคาใกล้ๆกันนะครับ มันจะไม่ทำให้รู้สึกว่าถ่วงข้อมือสักเท่าไหร่นะครับ และแน่นอนพอมันบางก็ส่งผลต่อเรื่องน้ำหนักด้วย ซึ่งขนาดของจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1.2 นิ้วนะครับ เป็นรูปแบบ HD จะรู้สึกว่าภาพมันไม่ได้แบบว่าคมแบบคมตาแตก ตัวเลขเล็กๆเนี่ยเราสามารถมองออกนะครับว่าเขาต้องการเขียนบอกอะไรเราเห็นไหมเนี่ย อย่างภาษาไทยเนี่ยมันจะเล็กเป็นพิเศษเห็นไหมอัตราการเต้นของจุดๆๆอาจจะเขียนไม่เต็มทั้งคำนะครับนี่คำว่าเพลงคำว่าอุณหภูมิอากาศอะไรเงี้ยสภาพอากาศอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอมันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะตัวใหญ่กว่าปกตินิดนึง สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมมองว่ามันไม่เหมือนใคร ลองปัดซ้ายปัดขวาให้ดูครับ คุณจะเห็นว่ามันตัดในเรื่องของแอนิเมชันทิ้งไป จะเป็นการปัดปุ๊บแล้วเปลี่ยนไปหน้าถัดไปโดยทันทีนะครับ กลับหน้าจอหลักก่อนแล้วก็ปัดจากด้านบนลงล่างครับ นี่เห็นไหมตรงนี้มีแอนิเมชันเล็กน้อย จะเห็นว่าเวลาเราปัดเนี่ยความหน่วงต่อการตอบสนองนั้นน้อยมาก หรือว่าแทบไม่มีเลยนะครับ ปัดไปอ่านตัวข้อความนี่มี notification ด้วยนะครับนี่ผม spoil ไว้ก่อนเลยนะว่ารองรับภาษาไทยในหลาย ๆ แอป คราวนี้เรามาเริ่มดูกันที่การปัดซ้ายที่หน้าจอหลักปัดขวาที่หน้าจอหลักคืออะไร นี่เลยครับหน้าแรกนะครับเราจะเห็นว่าเป็นการแสดงผลเรื่องของการนอนหลับในคืนล่าสุด แต่เอ๊ะเมื่อเช้านะครับผมตื่นมามันก็ไม่เช้าแต่สายแล้ว 10 โมงผมตื่นมาแล้วก็รีบถ่ายรูปไว้เลยนะครับมันยังขึ้นข้อมูลอยู่เลยนะว่าเรานอนไปกี่ชั่วโมงแล้วแต่ทำไม ตอนนี้ถึงไม่ขึ้นแล้วล่ะแปลกเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาดูเรื่องของเวลาตอนนี้บ่ายโมงก็ตรงกับความเป็นจริงนี่นะหรือว่ามันเป็นบ่ายโมงของตีหนึ่งกันแน่ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนาฬิกาเครื่องนี้เนี่ยมันซิงก์กับมือถืออยู่นะครับนี่ดูง่ายๆก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นการลิงก์กันอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมเชื่อมต่อกับมือถืออยู่ไม่น่าจะผิดพลาดนะแต่ว่าข้อมูลการนอนผมหายไปเฉยเลยหน้าถัดไปเป็นการบอกเรื่องของสภาพอากาศวันนี้นะครับแล้วก็มีการคาดเดาไปอีก3วันข้างหน้าด้วยเห็นไหมเนี่ยไปจนถึงวันพุธเลยว่าวันนั้นอาจจะมีฝนตกบ้างอาจจะมีแดดออกบ้างนะครับหน้าถัดไปเป็นการควบคุมเพลงครับที่เราสามารถจะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วยข้ามเพลงก็ได้ด้วยนะครับกด pause เพลงก็ได้ด้วยแต่ว่าเป็นการควบคุมไม่ใช่เป็นการเปิดเพลงจากตัวนาฬิกานะครับเพราะว่าไม่ได้มีระบบเก็บไฟล์ไม่ได้มีระบบการแสดงผลด้านเสียงไปที่หน้าถัดไปครับเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับหรือว่า heart rate นั่นเองณตอนนี้เนี่ยผมถือตัวนาฬิกาไว้ยังไม่ได้ใส่ไว้ตัวข้อมือหน้าปัดตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเลื่อนลงมานะครับจะเห็นว่ามีการแสดงผลย้อนหลังไปในหลายๆชั่วโมงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเห็นไหมอยากดูละเอียดกว่านี้ไปดูในแอปได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการสรุปและว่าวันนั้นๆเนี่ยคุณเดินไปกี่ก้าวเผาผลาญแคลอรี่ไปเท่าไหร่ปัดขึ้นปัดลงได้นิดหน่อยนะครับเนี่ยเดินไปแล้ว 3,900 นะครับเรามาดูในเรื่องของการตั้งค่าก่อนนะครับปัดจากด้านบนลงล่างคุณจะเห็นได้เลยว่านี่เลยฮะมันก็คือหน้าควบคุมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการสั่งปิดตัวนาฬิกานะครับการตั้งค่าไม่ให้นาฬิกาแจ้งเตือนตอนนอนหลับนะครับการปรับค่าความสว่างของหน้าจอปรับสูงสุดเป็นไงจุ๊บจุ๊บนี่ได้อยู่ประมาณนี้ถามว่าสู้แสงได้ไหมเราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นกังวลเลยแล้วก็จะเข้าสู่โหมดการล็อกหน้าจออะไรก็ว่ากันไปนะครับโหมดประหยัดพลังงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับเป็นการจับคู่กับโทรศัพท์ซึ่งจริงๆมันจับคู่อยู่แล้วนะก็ไม่รู้ว่ามีอันนี้ไว้ทำไมนะครับด้านบนเป็นการบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับแล้วก็วันของวันนี้นะครับก็คือวันเสาร์นั่นเองซึ่งเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยจะไม่ได้แสดงผลอยู่ในหน้าจอทั่วไปนะครับเห็นไหมยกเว้นว่าเราจะเปลี่ยนตัวหน้าปัดของนาฬิกาให้มีการแสดงผลพื้นฐานที่มีการรวมเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เข้าไปด้วยซึ่งในค่าพื้นฐานของโรงงานนั้นไม่มีให้เลือกนะครับอันนี้ต้องไปโหลดเอาเองในแอปพลิเคชันกดเข้าไปดูการตั้งค่าครับเมนูมีอย่างเยอะแยะมากมายตั้งค่าตัวหน้าจอนะครับระบบการสั่นนะครับโหมดห้ามรบกวนอะไรประมาณนี้ซึ่งเอาตามตรงนะครับคือทั้งหมดเนี่ยเป็นภาษาไทยหมดเลยใช้งานง่ายมากๆฟีเจอร์ในการออกกำลังกายนะครับก็ใช้งานไม่ยากนะครับคือการกดปุ่มด้านล่างแบบนี้แล้วก็จะเข้าสู่โหมดต่างๆนานาได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะย้อนหลังไปหน้าแรกเนี่ยก็แค่ปัดจากด้านซ้ายไปด้านขวาแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการกดปุ่มตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นการเข้าไปหน้าเมนูนะครับไม่ใช่เป็นการถอยหลังนะเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับคือบางคนหลงหลงลืมลืมไปเผลอกดเรามาดูโหมดการออกกำลังกายแบบละเอียดละเอียดกันนิดนึงนะครับมีตั้งแต่วิ่งบนสายพานวิ่งกลางแจ้งขี่จักรยานกลางแจ้งปั่นจักรยานเดินว่ายน้ำเดินป่าโรลเลอร์สเก็ตฟุตบอลแบดมินตันเทนนิสบาสเกตบอลปิงปองเครื่องเดินวงลีโยคะวิดพื้น <laughs> นี่เห็นไหมวิดพื้น 1 กับวิดพื้น2นะครับแล้วก็มีกระโดดเชือกแอโรบิกซึ่งในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการปรับเพิ่มเติมหรอกสมมติว่าผมอยากกดคำว่าเดินนะครับเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มให้กดปุ่ม go ทันทีข้างล่างมีให้การตั้งค่าด้วยนิดนึงนะครับให้เราตั้งตัวเป้าหมายนะครับว่าเราจะเดินไปจำนวนกี่นาทีแคลอรี่อยากจะเผาผลาญไปกี่แคลนะครับแล้วก็ระยะทางเนี่ยจะเดินกี่กิโลเมตรปรับตั้งค่าได้หมดเลยนะครับด้วยความที่ว่าราคามันพันต้นๆนะตัวนี้จะไม่ได้มี GPS ในตัวนะครับเห็นไหมตัวหน้านี้เนี่ยเขาไม่ได้มีการบอกสถานะ GPS นะครับว่าพร้อมหรือยังถ้าเกิดว่าเรากด go จริงๆมันก็กดได้ทุกเมื่อแหละครับเพราะว่าเขาจะต้องลิงก์ข้อมูลจากตัวมือถือด้วยนั่นเองนี่ครับมีการแสดงผลเรื่องของ heart rate ณปัจจุบันระยะทางณปัจจุบันนะครับการเผาผลาญแคลอรี่จำนวนก้าวความเร็วของการก้าวออกกำลังกายอยู่เดินอยู่วิ่งอยู่เราสามารถเข้าหน้าควบคุมเพลงได้แบบนี้ด้วยนะครับถ้าปัดไปซ้ายสุดจะเป็นหน้านี้หยุดการออกกำลังกายนั่นเองลองกดหยุดให้ดูได้ไหมแตะทีหนึ่งกดยืนยันชึบนี่แค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เรื่องของแอปพลิเคชันกันเลยครับว่าตัวแอปนั้นแสดงผลอะไรได้มากกว่านี้อีกตัวแอปพลิเคชันนะครับรองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เพราะฉะนั้นไม่มีการแบ่งแยกนะครับว่าจะต้องเป็นมือถือ Android เท่านั้นแอปพลิเคชันเนี่ยที่เราจะใช้งานนะครับชื่อว่า Mibro Fit นะครับเราสามารถโหลดจาก Google Play Store ก็ได้นะครับหรือว่าจะสแกน QR Code จากไอตัวคู่มือที่อยู่ในกล่องก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับค้นหาเองก็สะดวกนี่เหมือนกันก็จะมีการบอกว่าเผาผลาญไปกี่กิโลแคลอรี่นะครับแล้วก็จำนวนก้าวเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งนี่เลยฮะเห็นไหมคำว่าสดชื่นแล้วกำลังโหลดอยู่เนี่ยมันหมายความว่าเขากำลัง sync ข้อมูลกันอยู่ครับซึ่งจากการใช้งานมาสักระยะหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาเขา sync ข้อมูลกันเนี่ยมันจะใช้เวลานานประมาณหนึ่งเลยนะไม่เหมือนกับนาฬิกาทั่วๆไปที่เวลาแบบเปิดแอปปุ๊บ sync ไม่ถึง5วิเสร็จแล้วนะครับคือไอ้ตัวเนี้ยเราอาจจะต้องแบบรอมันแป๊บหนึ่งอ่ะไม่รู้มันทำไมเหมือนกันนะครับทั้งๆที่เขาขอสิทธิ์การทำงานตลอดเวลาไว้อยู่แล้วนะทำไมมันโหลดข้อมูลรอเราไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับมันจะต้องมาโหลดโชว์เราแบบเนี้ยอ่ะโอเคแล้วเราก็สามารถเห็นบันทึกการออกกำลังกายได้ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถ track ได้นะครับว่าเราเนี่ยออกกำลังกายไปกี่ก้าวเผาผลาญไปกี่กิโลแคลอรี่นะครับระยะทางเท่าไหร่จำนวนก้าวเท่าไหร่คราวนี้นะครับก็จะมีการแสดงผลในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจนี่เลยครับว่าค่าเฉลี่ยคือ 88 BPM ในระยะ 24 ชั่วโมงล่าสุดเรากดเข้าไปดูได้ไหมนี่เลยครับโอ้โหมีการแสดงผลอย่างละเอียดสูงสุดเท่าไหร่เฉลี่ยเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่นะครับเห็นไหมว่าสามารถแสดงเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีได้เลยนะครับจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยเราดูรายละเอียดเป็นชั่วโมงได้เลยถ้าเกิดว่าดูของเมื่อคืนในตอนที่ผมไปถ่ายงานเห็นไหมช่วงที่แบบตื่นเต้นเร้าใจสุดๆนี่เลยครับตอนคาราบาวกำลังเล่นคอนเสิร์ตนี่เลยโอ้โหร้อยนิดๆครับนี่กำลังตื่นเต้นเลยไม่รู้ตื่นเต้นอะไรโชว์อาจจะมันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไปดูกันที่อันถัดไปครับนี่เลยการนอนหลับที่ผมว่าในนาฬิกามันหายไปเห็นไหมเรากดเข้าไปให้ดูแบบนี้ครับแล้วย้อนกลับมาที่ตัวนาฬิกาว่าตอนนี้ขึ้นไหมไม่รู้ว่าทำไมเขา reset นะทั้งที่ผมตื่น 10 โมง <laughs> งงเหมือนกันแต่ว่ามาดูที่ตัวแอปได้ครับนี่เขาบอกว่าวันที่ 27 เดือน 5 นี่เลยครับหลับลึกหลับสบายตื่นเถิดโอ้โหเขาให้ใครแปลวะเนี่ย <laughs> ทำไมศัพท์มันแปลกๆอะเนาะ มาดูที่ด้านล่างครับมีการบอกรายละเอียดเอาไว้ความยาวในการนอนหลับเฉลี่ยต่อวันนะครับ6ชั่วโมง28นาทีเห็นไหมนอนหลับสนิทนะครับ1ชั่วโมงโหถือว่าน้อยมากเลยนะนอนหลับทุกวันเบาๆเอ๊ะหมายถึงการหลับหลับตื่นตื่นหรือเปล่าหรือว่าหลับตื้น5ชั่วโมง24นาทีนะครับแล้วก็เงียบขรึมทุกวัน1ชั่วโมง เงียบขรึมทุกวัน แปลว่าอะไรวะ <laughs> คราวนี้มาดูกันที่ฟีเจอร์ออกซิเจนในเลือดครับ 24 ชั่วโมงล่าสุดผมรู้สึกว่าเอ๊ะฟีเจอร์นี้แปลกๆแฮะออกซิเจนในเลือดผมไม่ได้ถูกวัดค่าอะไรเลยนะครับเห็นไหมขีดแบบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้บอกอะไรเลยคือถ้าเกิดว่าเรามาดูกันที่เมนูมันก็จะมีการวัด heart rate โอ้ยอย่าเพิ่งเลื่อนเร็วนะครับมีวัด heart rate ที่เป็นรูปหัวใจอันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ออกซิเจนในเลือดเรากด1ทีการวัดค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยเราอาจจะต้องทำเองหรือเปล่าปั๊บเราก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาจจะต้องอยู่นิ่งๆนะครับไม่ควรแบบไปวิ่งต่อเดินต่อคือแบบนั่งนึกว่ากินข้าวอะไรดีอะไรเงี้ยตัวเลขออกมาแล้ว 98% ตอนที่ผมติดโควิดผมเคยอธิบายว่าผมเคยติดโควิดไปรอบนึงแล้วนะครับในช่อง YouTube เนี่ยไปหาดูได้นะครับซึ่งผมก็บอกละเอียดพอสมควรว่าติดโควิดควรทำยังไงซึ่งเนี่ย 98% เนี่ยเป็นตัวเลขตั้งแต่ผมยังไม่ติดโควิดจนติดโควิดแล้วก็หายไปโควิดมันก็ยัง 98% อยู่เหมือนเดิมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะซึ่งต่ำสุดที่ผมเคยวัดตอนที่ผมส่งให้กับพยาบาลหรือว่าคุณหมออะไรเงี้ยตอนที่ติดโควิดเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือ 96% นะครับเขาไม่ได้เป็นการวัดตลอดเวลาครับเมื่อไหร่ที่เราอยากจะวัดออกซิเจนในเลือดเนี่ยเหมือนว่าจำเป็นจะต้องกดเข้ามาวัดเองตัวแอปพลิเคชันเนี่ยไม่แปลกครับว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นการวัดออกซิเจนในเลือดเลยเพราะว่ามันไม่ได้ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองจริงๆแล้วคำว่า MET เนี่ยที่ตัวนาฬิกาก็เหมือนจะมีเหมือนกันนะครับเราเลื่อนมาที่ด้านล่างนี่เลยฮะ MET เป็นสีเหลืองปั๊บกดเข้าไป1ทีจริงๆแล้วเนี่ย MET เนี่ยแปลออกมามันคือกิจกรรมที่มีประสิทธิภาพการสะสมในสัปดาห์นี้นะครับ MET แล้วก็หน่วยเป็น minute หรือว่านาทีเนี่ยคือ 121 ครับซึ่งเรามีจุดมุ่งหมายที่แอปตั้งไว้ก็คือ 600 เมื่อวานเราได้คะแนนไป 83 คะแนนวันนี้ 38 คะแนนไม่แปลกครับเมื่อวานทำงานค่อนข้างหนักวันนี้แทบไม่ได้ทำอะไรเพราะเป็นวันหยุดนะมันคือความเข้มของกิจกรรมที่เราทำนะครับว่าอยู่ในระดับสูงหรือว่าปานกลางหรือว่าต่ำหรือว่าน้อยเกินไปนะครับต้องดำเนินการไปมากกว่า 10 นาทีถึงจะวัดผลออกมาได้นะครับซึ่งก็มีประโยชน์ครับเราจะได้รู้ว่า 1 สัปดาห์เราออกกำลังกายมากเพียงพอหรือไม่ไปต่อกันที่อันสุดท้ายนะเนี่ยแถบม่วงเขาเขียนว่าความเหนื่อยล้าครับ38 เป็นหน่วยนาทีครับแล้วก็จะมีกราฟชี้วัดว่าเฮ้ยไอตัวเลขตรงนี้มันมาจากช่วงระยะเวลาไหนซึ่งเขาก็จะบอกว่าค่าอ้างอิงสำหรับความเหนื่อยล้านี่เลยครับอ๋อมันคือความผ่อนคลายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสีชมพูมันก็คือค่าต่ำสุดค่าสูงสุดคือสีส้มที่เข้มขึ้นมาแสดงว่าตัวเลข38ของผมที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันคือเหมือนว่าเราอยู่ในโหมดความพักผ่อนอยู่ตลอดเวลาแน่นอนครับมันวันเสาร์ เราก็ต้องพักผ่อนนี่ใช่ไหมจะเห็นว่าตั้งแต่เที่ยงเนี่ยผมเริ่มมีกิจกรรม activity แล้วนะครับก็คือเริ่มขับรถไปนะครับแล้วก็6โมงเนี่ยเริ่มที่จะคอนเสิร์ตเล่น 1 2 3 4นะครับเป็นเพลงนั้นเพลงนี้ก็เริ่มที่จะเดินไปเดินมาเพื่อถ่ายคลิปวิดีโอจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยสูงไปอยู่ที่ประมาณ 60 กว่าๆนะครับแล้วก็งานใกล้จบเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักเกือบ 70 ได้นะครับคือเนี่ยเห็นไหมค่าสูงสุดเขาบอกตรงตามกราฟเลยครับมันเป็นการบอกว่าวันนั้นๆเมื่อวานสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยความเหนื่อยล้าของเรามันช่วงเวลาไหนบ้างแค่นั้นเองนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเดินเยอะสุดเนี่ยประมาณเกือบตอนเที่ยงนะครับเพราะว่าเดินหาของกิน <laughs> ที่โรงแรมที่จัดงานไม่มีของกินเลยครับเดินไปเดินมาตอนที่เริ่มถ่ายงานเนี่ยก็อาจจะเดินเล็กๆน้อยๆนะครับย้ายจากเวทีฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาอะไรประมาณนี้สถิติสูงสุดในวันเดียวนี่วันที่26เนี่ยเดินไป 7,800 ระยะทางที่ยาวที่สุดก็คือ 5.47 กิโลเมตรอันนี้คือรวมทั้งวันนะครับเหมือนว่าไอตัวคำว่าระยะทางที่ยาวที่สุดเนี่ยเขาแปลผิดน่าจะเป็นระยะทางรวมมากกว่าความร้อนสูงสุดไม่ใช่ความร้อนสูงสุดครับระยะเผาผลาญสูงสุดนี่ต้องแปลแบบนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวคนงงเนี่ยดูกันใกล้ๆเนี่ยสถิติทั้งหมดของฉันนี่ก้าวเดินสะสม 19,000 นะครับระยะทางสะสม 7 กิโลเมตรอัตราการเผาผลาญแคลอรี่ทั้งหมด 800 กิโลแคลอรี่นะครับเอาเป็นว่าเราสามารถดูสถิติรวมได้สรุปเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีได้นะครับก็ง่ายดีเหมือนกันเรามาดูกันที่การตั้งค่าด้านล่างการแจ้งเตือนเนี่ยเข้าไปดูกันเลยดีกว่าเราจะเห็นว่าเราสามารถตั้งค่าแอปได้ด้วยนะครับและมันสามารถตั้งได้ทุกแอปที่มีในมือถือเรานะครับ Facebook Instagram Gmail YouTube อะไรเงี้ยมันมีให้อยู่แล้วแต่แอปแปลกๆอย่างเช่นเกม ROV อย่างเงี้ยตั้งค่าให้ไปแจ้งเตือนในนาฬิกาได้ด้วยนะครับคราวนี้ไปดูกันที่ฟีเจอร์การเตือนสุขภาพครับอันนี้น่าสนใจมากและผมไม่เคยเห็นในนาฬิกาทั่วไปเลยนี่เลยฮะแจ้งเตือนการไม่เคลื่อนไหวร่างกายคุณอาจจะนั่งเล่นคอมนานเกินไปนั่งทำงานนานเกินไปเตือนได้ครับนี่แล้วก็จะให้เริ่มเตือนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงก็เป็นระยะเวลาทำงานนะแล้วก็อันถัดไปครับการแจ้งเตือนการดื่มน้ำตั้งแต่เวลากี่โมงไปกี่โมงอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยนะครับเตือนการเดินทางนี่มีเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเราจะต้องออกไปหาแม่ออกไปกินข้าวออกไปเที่ยวออกไปเติมน้ำมันกี่โมงอะไรประมาณนี้ช่วงนี้น้ำมันขึ้นทุกวันนะครับการตั้งค่าตรงนี้มันคล้ายๆกับการตั้งนาฬิกาปลุกของมือถือนั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันมาจากตัวนาฬิกาของมันเองนะครับเราวางมือถือทิ้งไว้เดินไปไหนมาไหนไม่รู้ตัวนาฬิกามันก็จะช่วยเตือนเรานะครับแตกต่างจากการตั้งปลุกจากตัวมือถือเพราะว่ามันจะปลุกจากมือถืออย่างเดียวอันนี้ก็เป็นการเอา wearable หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ที่ติดกับตัวเนี่ยมาช่วยเตือนนะครับอันต่อไปครับการแจ้งเตือนการกินยานี่เลยครับนี่เหมาะสำหรับคนที่มีกิจวัตรทุกๆมื้อของอาหารที่จะต้องกินยานะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเตือนอัตราเต้นของหัวใจนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามันแบ่งหมวดหมู่ออกมาด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าไอตัว BPM หรือว่าอัตราการเต้นหัวใจสูงกว่าเท่าไหร่ให้เตือนแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ตัวนาฬิกาเนี่ยกดเป็นชัตเตอร์ถ่ายภาพได้ด้วยไปตั้งอยู่ที่ขาตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็วางไว้บนโต๊ะอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะใช้นาฬิกานี้นะครับกดชัตเตอร์ได้เลยปั้งนี่ครับเขาก็จะถ่ายรูป 1 2 3 4 อะไรก็ว่ากันไปแต่ข้อจำกัดก็คือจะต้องใช้ฟังก์ชันนี้ผ่านคำสั่งในแอปเขาเท่านั้นนะครับเอาล่ะฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ผมมองว่า นาฬิการาคาพันต้นๆที่ส่วนใหญ่ทำไม่ได้ก็คือการออกแบบหน้าปัดเป็นของตัวเองนะครับ อันนี้คือหน้าปัดทั่วไปที่อยู่ใน store หรือว่าคลังของเขานะครับที่เราสามารถกดโหลดได้เลยจริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะ กดเพิ่มเติมไปก็จะแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้ด้วย ซึ่งมันสวยดีแล้วมันก็เยอะจริงๆ คราวนี้ผมจะพามาดูกันที่แท็บหน้าปัดของฉันครับ นี่คือหน้าปัดที่ผมเคยโหลดเอาไว้เห็นไหมมาจับเวลากันดูนะครับว่ามันใช้เวลาในการ sync นานแค่ไหน อ่ะตีง่ายๆไปครับ 30 วินาทีในการ sync ข้อมูลในเรื่องของหน้าปัดนาฬิกาเห็นไหมตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ เป็นโทนสีฟ้าเป็นเข็มด้านหลังสวยๆแบบนี้ครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากออกแบบเป็นของตัวเองมาที่แท็บสุดท้ายครับ หน้าปัดที่กำหนดเอง จะเห็นว่ามันจะมีหน้าปัดอันนึงที่ผมทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรูปปลาวาฬแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองทำด้วยตัวเองกดบวกไป แล้วก็เลือกรูปครับ โอ้โห รูปเยอะแยะมากมายเลย สมมุติว่าผมอยากจะหาสักหนึ่งรูปเท่ๆ ผมขอเลือกเป็นรูปน้องหมาแล้วกันนะครับ มองกล้องแบบนี้แล้วก็กด apply ไป1ที เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นกรอบการ crop รูปนะครับ เราเอาเต็มรูปแบบนี้เลยก็ได้ แล้วก็กดคำว่า crop ครับ แต่มันยังไม่ได้เสร็จเพียงแค่นี้ครับ เราสามารถกดคำว่า style ได้ด้วย ก็คือการเลือกว่าจะให้ตัวหนังสือเป็นสีอะไร นี่ครับ ผมเลือกสีขาว แล้วก็เลือกตำแหน่งครับ ตำแหน่งก็คืออยู่ด้านบน ตรงกลาง หรืออยู่ด้านล่าง คราวนี้เรากำหนดเสร็จแล้วกดติดตั้งครับ นี่ฮะ รอไปอีกประมาณสัก 30 วินาทีเหมือนเมื่อกี้นี้ เราก็จะได้รูปแบบที่ไม่เหมือนใครแล้วนี่เข้าเมนูมากลับมาหน้าแรกเห็นไหมครับ นี่คือรูปที่เราทำไว้เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนไปเป็นแบบเดิมกดค้างเอาไว้ แต่มันจะไม่ขึ้นรูปนะครับ มันจะเขียนแค่ว่าหน้าปัดที่เรากำหนดเองแค่นั้น ปัดซ้ายปัดขวาเหมือนเดิมครับ หน้าปัดค่าโรงงานแบบนี้ ซึ่งราคาการจัดจำหน่ายเนี่ยมันไม่แพงนะครับแลกมาด้วยฟีเจอร์ที่ผมเล่าให้ฟัง ซึ่งมันมีเยอะมาก 1,290 บาท เราสามารถเอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าในเรื่องของการเอานาฬิกาเพียวๆไปใช้วัดค่า โดยที่ไม่ต้องพกโทรศัพท์เนี่ยมันยังทำไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นต้องอ้างอิง GPS อยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อแบบว่านิดนึงแหละ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ตัวเรือนตัวนาฬิกาเนี่ยใส่ไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบามากๆเลยนะเนี่ยสะบัดข้อมือดูไม่รู้สึกว่ามันล้างน้ำหนักเลยนะครับ คือสวมใส่ก็สบาย แต่ว่าช่วงแรกๆที่ซื้อมาก็อย่าลืมเอาสายมันไปล้างนิดนึง เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ หน้าจอใช้ง่ายไม่ลั่นง่ายนะครับ ไม่ผิดพลาดด้วย ตอบสนองได้ดีด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีทั้ง Shopee Lazada หรือถ้าเกิดว่าใครอยากสอบถามก่อนนะครับ ก็มีหลากหลายช่องทางนะครับ มีทั้ง Line แอดนะครับ มีทั้ง Facebook มีทั้งโอ้โห มีเยอะแยะมากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ตกหล่นอะไรก็เดี๋ยวไปขยายความให้ฟังแบบชัดๆเจนๆกันอีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วมาเจอกันใหม่เมื่อมี Smart Watch ที่น่าสนใจแบบนี้อีก ขอลาเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ